โอเค หก สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยและกัมพูชาในขณะนี้กำลังก้าวเข้าสู่จุดวิกฤตที่ตึงเครียดที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เมื่อความขัดแย้งภายในของประเทศเพื่อนบ้านเริ่มส่อแววปะทุจนอาจกลายเป็นสงครามกลางเมืองระลอกใหม่ ภาพที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลกในวันนี้ ไม่ใช่เพียงการวางกำลังทหารตามปกติแต่คือการอุบัติขึ้นของปราการเหล็กมหึมา ที่สร้างขึ้นจากตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากกว่าห้าร้อยตู้ ซึ่งถูกนำมาวางเรียงรายปิดตายเส้นทางเข้าออกตลอดแนวตะเข็บชายแดนอย่างมิดชิดและแน่นหนา การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ถือเป็นยุทธการทางทหารระดับสูงสุดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อสร้างสัญญากาศทางการเมืองและเศรษฐกิจบีบให้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชาถูกจำกัดวงอยู่ภายในเขตอธิปไตยของตนเองเท่านั้นความสำคัญของกำแพงเหล็กห้าร้อยตู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งกีดขวางทางกายภาพแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจอธิปไตยและการประกาศจุดยืนที่เด็ดขาดของประเทศไทยว่าเราจะไม่ยอมเป็นพื้นที่รับแรงกระแทกจากความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาลพนมเปญอีกต่อไปท่ามกลางกระแสข่าวกรองที่ระบุถึงความระส่ำระสายอย่างรุนแรงภายในกองทัพกัมพูชาที่ซึ่งทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมหาศาลกำลังเผชิญกับสภาวะหิวโซและขาดแคลนเสบียงกลางอย่างหนักจนนำไปสู่การตั้งกลุ่มลับเพื่อเตรียมการปฏิวัติล้มล้างอำนาจเดิมที่ผูกขาดมาอย่างยาวนานการปิดตายชายแดนครั้งนี้จึงเป็นยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกที่ชาญฉลาดที่สุด เพราะในขณะที่ฝั่งหนึ่งของกำแพงคือความเงียบงัดที่น่ากลัวแต่อีกฝั่งหนึ่งกลับเป็นกองเพลิงแห่งความโกรธแค้นของเหล่าทหารที่ถูกทอดทิ้งกำแพงเหล็กเหล่านี้จึงทำหน้าที่เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้สร้างขึ้นจากอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเพียงอย่างเดียวแต่ต้องสร้างขึ้นบนรากฐานของความกินดี อยู่ดีของกำลังพลและประชาชน หากผู้นำไร้ซึ่งความชอบธรรมและปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องอดตายอำนาจที่เคยเกรียงไกรย่อมถึงกาลอวสานและในวันนี้ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราพร้อมที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดทุกรูปแบบเพื่อป้องกันไม่ให้สะเก็ดไฟแห่งการจลาจลในกัมพูชาล้นทะลักข้ามพรมแดนมาสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงและสันติสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทยอย่างเด็ดขาด นี่คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งสำคัญที่จะจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ภูมิภาคอาเซียนตลอดไป ยุทธศาสตร์ กำแพงเหล็ก ห้าร้อย ตู้ประการวิศวกรรมเชิงรุกและการปิดตายทางยุทธวิธีการตัดสินใจของกองทัพไทยในการเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากกว่าห้าร้อยตู้เข้าสู่พื้นที่แนวหน้าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือเป็นเพียงมาตรการชั่วคราวแต่เป็นการดำเนินงานภายใต้แผนยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกที่ผ่านการคำนวณมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนในเชิงชัยภูมิและวิศวกรรมสงคราม ตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้ที่นำมาวางเรียงรายนั้นไม่ใช่เพียงเศษเหล็กที่วางทับซ้อนกันแต่ถูกออกแบบให้เป็น กำแพงทึบมหาประลัยที่มีโครงสร้างเชื่อมต่อกันด้วยคานเหล็กหนาพิเศษและระบบล็อกทางวิศวกรรม ที่ทำให้มันกลายเป็นปราการชั้นเดียวที่ยากจะเจาะทะลวงได้ด้วยกำลังพลธรรมดาหรือแม้แต่รถบรรทุกหนักยุทธวิธีนี้เปลี่ยนภาพจำของการป้องกันชายแดนจากการใช้รั้วลวดหนามหรือสนามเพลละแบบเดิมให้กลายเป็นการปิดกั้นการมองเห็นและการเคลื่อนไหวในระดับสมบูรณ์แบบ Total Blockade ในเชิงวิศวกรรมการป้องกันการจัดวางตู้คอนเทนเนอร์กว่า ห้าร้อย ตู้นี้ ถูกจัดระบบตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่คาดการณ์ว่าเป็นช่องทางคอขวด หรือเส้นทางส่งกำลังบำรุงหลักที่เชื่อมต่อระหว่างไทยและกัมพูชานะฮะ เมื่อตู้เหล่านี้ถูกตั้งตระหง่านขึ้น มันได้สร้างสภาวะที่เรียกว่ากับดักเชิงพื้นที่ Spatial Trap บีบให้ทหารกัมพูชาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามต้องถูกจำกัดบริเวณอยู่ในพื้นที่ปิดตายไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทรัพยากรหรือตลาดการค้าชายแดนที่พวกเขาเคยพึ่งพาได้อีกต่อไป การปิดตายในลักษณะนี้ถือเป็นการใช้จิตวิทยาทางทหารที่รุนแรง เพราะมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกถึงความไร้อำนาจและความมืดแปดด้าน เนื่องจากกำแพงเหล็กนี้สูงเกินกว่าจะมองข้ามและหนาแน่นเกินกว่าจะพังทำลายโดยไม่ใช่เครื่องจักรกลหนัก ซึ่งในสถานการณ์ที่กองทัพกัมพูชากำลังระส่ำระสายการจะหาเครื่องจักรหรือพลังงานเชื้อเพลิงมาทำลายกำแพงเหล็กนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากยิ่งนอกจากนี้ยุทธศาสตร์กำแพงเหล็กห้าร้อยตู้ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือตัดช่องทางหนีทุกทิศทาง Zero Escape Route อย่างมีประสิทธิภาพนักวิเคราะห์ความมั่นคงระบุว่านี่คือการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดไปยังรัฐบาลพนมเปญว่าไทยจะไม่ยอมให้เกิดการอพยพทะลักข้ามแดนหรือการหลบหนีของกลุ่มติดอาวุธที่อาจแฝงตัวมากับความวุ่นวายภายใน การที่ไทยเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์แทนการสร้างกำแพงถาวร ยังสะท้อนถึงความยืดหยุ่นในยุทธวิธีเพราะมันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการวางกำลังได้ตามสถานการณ์ที่ผันผวน แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความแข็งแกร่งประหนึ่งป้อมปราการถาวรที่ยากจะต่อกรความน่าสนใจของยุทธศาสตร์นี้คือการทำสงครามโดยปราศจากอาวุธ War without weapons ในขั้นต้นการปิดตายชายแดนเป็นการกดดันให้ฝีที่ใกล้แตกภายในกองทัพกัมพูชาต้องระเบิดออกภายในบ้านของตนเอง เมื่อเส้นทางลำเลียงอาหารและสินค้าจำเป็นถูกตัดขาดลงอย่างสิ้นเชิงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงความหิวโซจึงกลายเป็นอาวุธร้ายแรงที่ไทยส่งกลับไปกดดันโครงสร้างอำนาจเดิมของกัมพูชาโดยที่ทหารไทยไม่จำเป็นต้องลั่นกระสุนแม้แต่นัดเดียวการปิดทางหนีทุกทิศทางด้วยตู้คอนเทนเนอร์ห้าร้อยตู้นี้จึงเป็นทั้งเกราะกำบังอธิปไตยของไทยและเป็นเครื่องมือบีบคั้นทางยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะและความเด็ดขาดของกองทัพไทยในการจัดการกับวิกฤตการณ์ชายแดนที่อาจลุกลามเป็นวงกว้างในอนาคตวิกฤตภายในกองทัพกัมพูชาเสียงท้องที่ร้องระงมและความภักดีที่มลายหายไป เบื้องหลังกำแพงเหล็ก ห้าร้อย ตู้ที่ไทยตั้งตระหง่านไว้นั้น คือภาพความจริงอันน่าสลดใจที่เกิดขึ้นภายในกองทัพกัมพูชา ซึ่งกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ศรัทธาและวิกฤตปากท้องอย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ กองทัพสมัยใหม่ ข้อมูลเชิงลึกจากสายข่าวระดับสูงและภาพจากดาวเทียมทหาร เผยให้เห็นภาพทหารกัมพูชาระดับปฏิบัติการที่เคยน่าเกรงขาม บัดนี้กลับอยู่ในสภาพซูบผอมอิดโรย และดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง สภาวะหิวโซที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลพวงโดยตรงจากการบริหารจัดการทรัพยากรที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของรัฐบาลภายใต้อำนาจตระกูลที่ครองประเทศมาอย่างยาวนาน เมื่อเศรษฐกิจของประเทศดิ่งเว งบประมาณมหาศาลที่ควรจะถูกนำมาใช้เป็นสวัสดิการ และเสบียงอาหารให้กับทหารผู้น้อยกลับถูกดูดกลืนไปกับการเสริมสร้างบารมีส่วนตัว และการสร้างอาณาจักรของเหล่าชนชั้นนำในกรุงพนมเปญ ความเหลื่อมล้ำที่ปรากฏชัดเจนนี้เองที่เป็นเชื้อไฟชั้นดีในการปลุกระดมความโกรธแค้น ในขณะที่เหล่าทหารชั้นผู้น้อยตามแนวชายแดนต้องขุดหัวมันตามธรรมชาติมา ประทังชีวิตหรือรอคอยเบี้ยเลี้ยงที่ค้างชำระมานานหลายเดือน แต่ภาพของเหล่านายพลผู้ใกล้ชิดตระกูลอำนาจเก่ากลับยังคงใช้ชีวิตหรูหราเสวยสุขบนความทุกข์ยากของนักรบในแนวหน้า ความรู้สึกถูกทอดทิ้งนี้ได้ทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และจิตวิญญาณของการเป็นนักรบจนมลายหายไปสิ้น ส่งผลให้ความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ พังทลายลงในพริบตา และถูกแทนที่ด้วยความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอด ซึ่งรุนแรงยิ่งกว่าคำสั่งใดๆจากส่วนกลาง สถานการณ์ที่เลวร้ายลงนำไปสู่การก่อตัวของกลุ่มลับภายในกองทัพอย่างรวดเร็ว มีรายงานที่น่าตกใจระบุว่านายทหาร ระดับกลางและระดับล่าง เริ่มมีการติดต่อสื่อสารกันผ่านช่องทางปิด เพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ในการปฏิวัติและการล้มล้างอำนาจเดิม กลุ่มเหล่านี้เรียกตนเองว่า คณะปฏิวัติแห่งชาติเพื่อปากท้อง National Revolutionary Committee for Survival พวกเขาตระหนักว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ทหารไทยที่ยืนอยู่หลังกำแพงคอนเทนเนอร์ แต่คือผู้มีอำนาจในเมืองหลวงที่ปล่อยให้พวกเขาและครอบครัวต้องอดตาย เสียงกระซิบของการปฏิวัติเริ่มดังหนาหูขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นระยะจากการปะทะกันเอง ภายในเขตพรมแดนกัมพูชาเพื่อแย่งชิงเสบียงอาหารที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ร้ายแรงที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคเขมรแดง เพราะมันไม่ใช่ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ แต่ เป็นความขัดแย้งที่เกิดจากสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดพื้นฐานของมนุษย์ ความระส่ำระสายนี้ยังลุกลามไปสู่การแตกแยกภายในกองทัพ เป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน คือฝ่ายที่ยังคงยอมเป็นเครื่องมือให้อำนาจเก่า เพื่อแลกกับเศษเสี้ยวสวัสดิการที่หลงเหลือ และฝ่ายที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเพื่อความอยู่รอด สัญญาณจากดาวเทียมแสดงให้เห็นการเคลื่อนกำลังพลที่ผิดปกติ การบุกยึดคลังอาวุธและคลังเสบียงของส่วนกลางในจังหวัดชายแดนอย่างบันเตียเมียนเจยและอุดรมีชัย เป็นเครื่องยืนยันว่าโครงสร้างการบังคับบัญชาของกัมพูชาได้ล่มสลายลงแล้วในบางพื้นที่ เมื่อทหารหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเอง ความโกลาหลจึงกลายเป็นหลุมดำที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง การที่ประเทศไทยตัดสินใจปิดตายชายแดนในจังหวะนี้จึงเป็นการล็อกกุญแจขังความบ้าคลั่งไว้ภายในกรงเหล็ก บีบให้กัมพูชาต้องเผชิญกับผลกรรมจากการบริหารงานที่ฉ้อฉลด้วยตัวเอง โดยมีกำแพงเหล็ก ห้าร้อย ตู้เป็นพยานปากสำคัญของจุดเริ่มต้นแห่งการล่มสลายของยุคสมัยที่กดขี่ประชาชน ผลกระทบทางเศรษฐกิจและธุรกิจสีเทา การตัดท่อน้ำเลี้ยงและการล่มสลายของระบบอุปถัมภ์เมื่อปราการเหล็ก ห้าร้อย ตู้คอนเทนเนอร์ถูกตั้งตระหง่านปิดตายชายแดน แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ยุทธศาสตร์ทางทหารเท่านั้น แต่ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ประหนึ่งการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินที่หล่อเลี้ยงโครงสร้างอำนาจมืดในกัมพูชาเป็นที่ทราบกันดีว่า พื้นที่ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาเป็นแหล่งพำนักของธุรกิจคาสิโนและธุรกิจสีเทาขนาดมหึมา ซึ่งทำหน้าที่เป็นโรงฟอกเงินและแหล่งรายได้นอกงบประมาณสำคัญของเหล่านักการเมืองและนายทหาร ผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา เมื่อด่านตรวจคนเข้าเมืองและช่องทางธรรมชาติถูกปิดสนิท ธุรกิจเหล่านี้ที่พึ่งพานักพนันและเงินสะพัดจากฝั่งไทย จึงตกอยู่ในสภาวะหยุดหายใจทันที รายได้มหาศาลที่เคยถูกนำมาใช้หล่อเลี้ยงระบบอุปถัมภ์และจ่ายเป็นเงินพิเศษให้กับกองกำลังพิทักษ์ ผู้นำได้เหือดแห้งลงในพริบตา ความสูญเสียในเชิงเศรษฐกิจครั้งนี้มีมูลค่ามหาศาลจนน่าใจหายจากเดิมที่เคยมีการค้าขายสะพัดวันละหลายร้อยล้านบาทกลับกลายเป็นศูนย์เพียงชั่วข้ามคืน อย่างไรก็ตามการตัดสินใจของกองทัพไทยในครั้งนี้ ถือเป็นการยอมสละผลประโยชน์ระยะสั้นเพื่อความมั่นคงในระยะยาว เพราะหากไม่ตัดท่อน้ำเลี้ยงเหล่านี้เนี่ยรายได้จากธุรกิจสีเทาจะยังคงถูกนำไปใช้เป็นทุนสำรองในการปราบปรามทหารชั้นผู้น้อยและประชาชนที่ลุกขึ้นมาประท้วง การปิดตายชายแดนจึงเป็นการบีบให้ระบบอุปถัมภ์ในกองทัพกัมพูชา ต้องสั่นคลอน เมื่อนายพลไม่สามารถจัดหาเงินทองมาแจกจ่ายให้ลูกน้องได้ ความจงรักภักดีที่สร้างขึ้นบนผลประโยชน์ก็เริ่มปริร้าวและแตกสลายลง ยิ่งไปกว่านั้นการที่ตลาดการค้าชายแดนถูกปิดตายยังส่งผลกระทบย้อนกลับไปยังหน่วยทหารกัมพูชาในแนวหน้าอย่างรุนแรงที่สุด เนื่องจากที่ผ่านมาทหารเหล่านี้ พึ่งพาอาหารและสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐานจากการนำเข้าจากฝั่งไทยเป็นหลัก เมื่อกำแพงเหล็กขวางกั้นทุกทิศทาง สินค้าที่เคยหาได้ง่าย กลับกลายเป็นของหายากและมีราคาสูงเกินกว่าที่เงินเดือน อันน้อยนิดของทหารจะเอื้ออำนวย ความหิวโหยที่ทวีคูณขึ้น ประกอบกับการไร้ซึ่งเงินเบี้ยเลี้ยงที่ล่าช้าอยู่แล้ว ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดความไม่พอใจจนถึงขีดสุด นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการทำสงครามเศรษฐกิจที่ได้ผลชะงัดที่สุด เพราะมันทำให้ฐานอำนาจของรัฐบาลพนมเปญสูญเสียความสามารถในการควบคุมกลไกที่สำคัญที่สุดนั่นคือปากท้องของนักรบ แม้แต่ผู้ประกอบการรายย่อยและพ่อค้าแม่ค้าตามแนวชายแดน แม้จะต้องเผชิญกับความลำบากจากการปิดด่าน แต่ทุกคนต่างเข้าใจดีว่าสถานการณ์ในฝั่งเพื่อนบ้านนั้นเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ หากไทยไม่ใช้มาตรการเด็ดขาดในวันนี้เพื่อหยุดยั้งขบวนการฟอกเงินและธุรกิจมืดที่หนุนหลัง กลุ่มอำนาจเก่าเราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาสังคมและอาชญากรรมข้ามชาติที่รุนแรงกว่านี้หลายเท่าตัว กำแพงเหล็ก ห้าร้อย ตู้จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือป้องกันชายแดน แต่คือเครื่องมือทางการเมืองและเศรษฐกิจที่ทรงพลังในการบีบให้วงจรอำนาจ ที่ฉ้อฉลในกัมพูชาต้องเดินหน้าไปสู่จุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การเตรียมพร้อมทางการทหารของไทย แสนยานุภาพเหนือชั้น และมาตรการตอบโต้ขั้นสูงสุด ภายหลังปราการเหล็ก ห้าร้อย ตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งตระหง่านอยู่นั้นไม่ใช่เพียงความว่างเปล่า แต่คือความพร้อมรบระดับสูงสุดของกองทัพไทยที่ถูกยกระดับขึ้นเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกวินาที กองทัพไทยไม่ได้วางใจเพียงแค่สิ่งกีดขวางทางกายภาพ แต่ได้บูรณาการเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยที่สุดเข้ากับยุทธวิธีภาคพื้นดินอย่างเป็นระบบ กองกำลังสุรนารีและกองกำลังบุรพาซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนโดยตรงได้รับคำสั่งให้เข้าประจำสถานีรบเต็มอัตราศึก พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ การปิดทางหนีทุกทิศทางในครั้งนี้จึงถูกเสริมความแข็งแกร่งด้วย ดวงตาจากฟากฟ้า หรือฝูงโดรนสอดแนมรุ่นล่าสุด ที่สามารถตรวจจับความร้อนและแรงสั่นสะเทือนได้แม้ในสภาพทัศนวิสัยเป็นศูนย์ หรือในยามค่ำคืนที่มืดมิดทำให้การเคลื่อนไหวใดๆของกลุ่มติดอาวุธฝั่งกัมพูชาถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด และไม่สามารถเล็ดลอดสายตาของทหารไทยไปได้ หัวใจสำคัญที่สร้างความหวั่นเกรงให้กับฝ่ายตรงข้ามมากที่สุดคือ การปรากฏตัวของฝูงบินรบ เอฟ สิบหก ณ ฐานทัพอากาศใกล้เคียง ซึ่งได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมรบขั้นสูงสุด Scramble Ready นักบินพร้อมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าภายในเวลาไม่กี่นาที ทันทีที่มีสัญญาณการลุกล้ำอธิปไตยทางอากาศ หรือหากมีการตรวจพบการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและอาวุธหนักยิงข้ามมายังฝั่งไทย เสียงคำรามของเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่บินลาดตระเวนด้วยความเร็วเหนือเสียงเหนือท้องฟ้าชายแดน ไม่ใช่เพียงการแสดงแสนยานุภาพเพื่อความสวยงาม แต่เป็นการส่งข้อความเตือนที่ชัดเจนและหนักแน่นไปยังเหล่านายพลในพนมเปญว่า ไทยมีอำนาจการทำลายล้างที่เหนือกว่าและพร้อมจะเสิร์ฟบทเรียนราคาแพงให้ถึงที่ตั้งทันทีหากมีการละเมิดเส้นตายที่กำแพงเหล็กห้าร้อยตู้กำหนดไว้ในส่วนของภาคพื้นดิน กองทัพบกได้ติดตั้งระบบตรวจจับวิถีกระสุนปืนใหญ่และปืนคอประสิทธิภาพสูงซึ่งสามารถระบุพิกัดที่ตั้งของปืนฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแม่นยำภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากที่มีการยิงนัดแรกออกมาความพร้อมรบในระดับนี้ประกอบกับการวางกำลังรถหุ้มเกราะลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องตลอดแนวชายแดนได้สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างระเบียบวินัยของทหารไทยกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในฝั่งตรงข้ามทหารไทยทุกคนได้รับการย้ำเตือนให้มีสติอดทนต่อการยั่วยุแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพร้อมที่จะใช้มาตรการตอบโต้ขั้นสูงสุด maximum retaliation นะครับโดยไม่มีการเตือนซ้ำหากมีกลุ่มติดอาวุธใดๆพยายามที่จะทำลายหรือข้ามกำแพงเหล็กเข้ามาเพื่อสร้างความไม่สงบในดินแดนไทยการเตรียมพร้อมทางการทหารที่เข้มข้นนี้ยังรวมไปถึงการซักซ้อมแผนยุทธวิธีเพื่อรับมือกับการบ้าคลั่งของทหารกัมพูชาที่อาจจะสิ้นหวังจนพยายามฝ่าแนวกั้นเข้ามาการใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวประกอบกับการเตรียมพร้อมทางเทคโนโลยีที่เหนือชั้นทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบกำแพงเหล็กห้าร้อยตู้จึงเปรียบเสมือนเส้นต้องห้ามที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถูกคุ้มครองด้วยคมอาวุธและจิตวิญญาณของนักรบไทยที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยเหนือสิ่งอื่นใดนี่คือการประกาศให้โลกได้เห็นว่าประเทศไทยจะไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างของสถานการณ์ใดๆและพร้อมจะใช้มาตรการที่เด็ดขาดที่สุดเพื่อรักษาความสงบสุขของประชาชนไทยให้รอดพ้นจากสะเก็ดไฟของสงครามกลางเมืองในประเทศเพื่อนบ้านแผนยุทธบดินทร์และการจัดการวิกฤตกลไกปกป้องพลเรือนและยุทธวิธีรับมือภาวะลี้ภัยภายใต้สถานการณ์ที่ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นจนถึงจุดเดือดกองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่เตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบเท่านั้นแต่ยังได้ขับเคลื่อนแผนยุทธบดินทร์และยุทธวิธีพวงปูนาเข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบแผนการเหล่านี้คือพิมพ์เขียวสำคัญที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการวิกฤตการณ์ในทุกมิติโดยเฉพาะการป้องกันไม่ให้ผลกระทบจากการจลาจลในกัมพูชาลามเข้าสู่เขตชุมชนไทยตามแนวชายแดนหัวใจสำคัญของแผนยุทธบดินทร์คือการจัดระเบียบพื้นที่เสี่ยงภัยและการเตรียมพร้อมอพยพประชาชนชาวไทยออกจากพื้นที่อันตรายทันที หากมีการใช้เครื่องอาวุธหนักยิงข้ามพรมแดน การวางแนวกำแพงเหล็ก ห้าร้อย ตู้คอนเทนเนอร์ในครั้งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธี เพื่อสร้างแนวกันชน buffer zone ที่ชัดเจน ช่วยให้กองกำลังบูรพาและกองกำลังสุรนารีสามารถแยกแยะพื้นที่การรบและพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่น่าจับตามองที่สุดในแผนยุทธวิธีครั้งนี้ คือการเตรียมรับมือกับวิกฤตการณ์ผู้ลี้ภัยสงคราม ที่อาจเกิดขึ้นหากทหารกัมพูชาที่หิวโซและประชาชนที่หวาดกลัว เริ่มพยายามฝ่ากำแพงเหล็กเข้ามาในประเทศไทย ประสบการณ์ในอดีต สอนให้กองทัพไทยรู้ว่าการหลั่งไหลเข้ามาของผู้อพยพจำนวนมหาศาลมักมา พร้อมกับปัญหาความมั่นคงและกลุ่มติดอาวุธที่แฝงตัวมา ดังนั้นแผนยุทธบดินทรจึงกำหนดมาตรการสกัดกั้นและคัดกรองอย่างเข้มงวด โดยใช้กำแพงเหล็กเป็นจุดคัดกรองหลัก เพื่อไม่ให้ความไร้เสถียรภาพจากฝั่งตรงข้ามไหลบ่าข้ามแดนมาได้ตามอำเภอใจ การที่ไทยตัดทางหนีทุกทิศทางด้วยตู้คอนเทนเนอร์ เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า เราจะไม่ยอมให้ดินแดนไทยกลายเป็นฐานที่มั่น หรือทางผ่านของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในความขัดแย้งภายในกัมพูชาเด็ดขาด นอกจากนี้แผนยุทธวิธีพวงปูนนายังครอบคลุมไปถึงการตั้งจุดตรวจการและสถานีเฝ้าระวังที่สามารถประสานงานกับส่วนกลางได้แบบเรียลไทม์ การจัดการพื้นที่ชายแดนภายใต้แผนนี้ช่วยลดความตื่นตระหนกของชาวไทยในพื้นที่ เพราะมีการเตรียมหลุมหลบภัยและระบบเตือนภัยล่วงหน้าไว้อย่างครอบคลุม ความสงบนิ่งของทหารไทย หลังปราการเหล็กคือผลลัพธ์ของระเบียบวินัยและการซักซ้อมแผนยุทธวิธีมาเป็นอย่างดี ยุทธศาสตร์นี้ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการทำสงคราม แต่คือ วิศวกรรมการจัดการวิกฤตที่ต้องการปกป้องชีวิตและอธิปไตยของคนไทยไว้เป็นลำดับแรก โดยใช้กำแพงเหล็ก ห้าร้อย ตู้เป็นเครื่องมือต่อรองที่ทรงพลังในการบีบ ให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในกัมพูชาต้องถูกแก้ไขภายในราวบ้านของเขาเอง และหยุดยั้งไม่ให้สะเก็ดระเบิดแห่งความขัดแย้ง สร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของภูมิภาคในวงกว้าง บทบาทของมหาอำนาจและอาเซียนนะครับ สอง เกมคานอำนาจ และบททดสอบระเบียบโลกใหม่ วิกฤตการณ์ปิดตายชายแดนด้วยกำแพงเหล็ก ห้าร้อย ตู้นี้ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งระดับทวิภาคีระหว่างไทยและกัมพูชาเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นสมรภูมิเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ที่มหาอำนาจอย่างจีนกำลังจับตามองด้วยความกังวลอย่างยิ่ง เนื่องจากจีนมีการลงทุนมหาศาลในกัมพูชา ผ่านโครงการเส้นทางสายไหม Belt and Road Initiative และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับตระกูลอำนาจเก่าในพนมเปญ เมื่อกองทัพกัมพูชาเริ่มสั่นคลอนจากการปฏิวัติของทหารที่หิวโซ จีนจึงพยายามเข้ามาบทบาทเป็นตัวกลางเพื่อลดความตึงเครียดโดยมีการยื่นข้อเสนอขอให้ไทยผ่อนปรนการปิดด่านเพื่อส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมฉุกเฉินแต่รัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงของไทยกลับยึดถือบทเรียนในอดีตที่ว่าความช่วยเหลือดังกล่าวมักถูกนำไปใช้เสริมสร้างอำนาจให้ฝ่ายปกครองเพียงฝ่ายเดียวโดยที่ทหารชั้นผู้น้อยและประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆกลับไม่ได้รับอานิสงส์นั้น การตัดสินใจคงไว้ซึ่งกำแพงเหล็กห้าร้อยตู้ จึงเป็นการแสดงจุดยืนที่เด็ดขาดของไทยต่อหน้ามหาอำนาจว่า อธิปไตยและความปลอดภัยของคนไทยต้องอยู่เหนือผลประโยชน์ทางการเมืองข้ามชาติในขณะเดียวกันสถานการณ์นี้ยังเป็นบททดสอบสำคัญของระเบียบอาเซียนอาเซียนเวว่าจะสามารถรับมือกับสภาวะการล่มสลายภายในของประเทศสมาชิกได้หรือไม่ การที่ไทยใช้มาตรการปิดตายเพื่อป้องกันไม่ให้ความวุ่นวายล้นทะลักข้ามแดนถือเป็นการประกาศสถานะมหาอำนาจในภูมิภาค ที่มีวุฒิภาวะในการจัดการปัญหาด้วยความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะฮะ นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการสร้างบรรทัดฐานใหม่นะครับว่าความมั่นคงของชาติไม่ควรอ่อนข้อให้กับความไร้ระเบียบของเพื่อนบ้านและกำแพงเหล็กนี้เองคือเครื่องมือต่อรองที่ทรงพลังที่สุดที่บีบให้กัมพูชาต้องกลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนั่นคือการดูแลประชากรและกองทัพของตนเองให้ดีพอสายตาของชาวโลกที่จับจ้องมายังพรมแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้จึงเห็นภาพที่ชัดเจนว่าความร่วมมือในอาเซียนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกประเทศมีเสถียรภาพภายในที่แข็งแกร่งพอปราการเหล็กห้าร้อยตู้จึงเป็นทั้งสัญลักษณ์ของการป้องกันตนเอง และคำเตือนสติถึงระบอบการปกครองที่กดขี่ว่าไม่มีอำนาจใดจะยืนยงได้ หากปราศจากความสารถาจากกองทัพและประชาชนของตนเอง การที่ไทยยืนหยัดในจุดยืนนี้ไม่เพียงแต่ปกป้องคนไทย แต่ยังเป็นการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ให้ตกต่ำไปตามวิกฤตการณ์ภายในของกัมพูชาที่กำลังนับถอยหลังสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บทสรุปบทเรียนจากปราการเหล็กและความเงียบก่อนพายุใหญ่วิกฤตการณ์ปิดตายชายแดนด้วยกำแพงเหล็กห้าร้อยตู้นี้จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความเด็ดขาดและการปกป้องอธิปไตยที่เหนือชั้น ปราการเหล็กเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่เป็นแนวกั้นทางกายภาพแต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้โลกเห็นถึงความเปราะบางของอำนาจที่ปราศจากความชอบธรรม เมื่อผู้นำทอดทิ้งกองทัพและประชาชนจนเกิดภาวะหิวโซ ความจงรักภักดีที่เคยมีก็ย่อมพังทลายลงและกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการปฏิวัติที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ สถานการณ์ความเงียบสงัดตามแนวชายแดนในขณะนี้แท้จริงแล้วคือความเงียบก่อนที่พายุใหญ่แห่งการเปลี่ยนแปลงจะมาเยือนกัมพูชา ซึ่งเป็นผลพวงจากการบริหารที่ผิดพลาดสะสมมานานหลายทศวรรษ กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความมั่นคงของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดและความกล้าหาญในการตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อรักษาความสงบสุขของประชาชน การปิดทางหนีทุกทิศทางด้วยตู้คอนเทนเนอร์ ห้าร้อย ตู้ คือบทเรียนราคาแพงที่ส่งข้อความถึงประเทศรอบข้างว่า พรมแดนของประเทศไทยคือเส้นต้องห้าม ที่ใครจะมาล่วงละเมิดหรือใช้เป็นทางผ่านของความโกลาหล ไม่ได้ตามใจชอบ แม้มูลค่าทางเศรษฐกิจชายแดนจะเสียหายไปบ้าง แต่เมื่อเทียบกับการป้องกันสงครามเต็มรูปแบบหรือวิกฤตผู้ลี้ภัยนับแสนคน การลงทุนในครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดเพื่อสันติภาพที่ยั่งยืนของแผ่นดินไทย ในท้ายที่สุดเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลง และกำแพงเหล็กเหล่านี้ถูกรื้อถอนออกไป สิ่งที่จะยังคงประทับอยู่ในความทรงจำคือ บรรทัดฐานใหม่ ของการป้องกันประเทศที่ไทยได้สร้างไว้ ความเด็ดขาดและสันติ วิธีที่ทรงพลังในครั้งนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจว่าอำนาจที่ได้มาจากการกดขี่ประชาชนย่อมมีวันเสื่อมสลาย แต่ความเข้มแข็งที่เกิดจากการรวมใจของคนในชาติเพื่อปกป้องอธิปไตย จะยังคงตั้งตระหง่านดังปราการเหล็กที่ไม่มีวันพังทลาย เพื่อนำพาภูมิภาคไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงสืบต่อไป